ฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ัน
จะเยาวราชหรือจะทรงวาด
เป็นขนมปังหัว
หัวนมหัวนมวันนี้
เฮ้ยนี่ไง
เรียกว่าเหมือนเป็นการลอกลายนั่นเอง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันเดียวมันแบบยังไม่รู้รส
เฮ้ย
หิวแหละ
เพราะว่ามองรอบตัวก็จะได้เลย โอ้โห อย่างนี้ปังแน่นอน
ปังแน่นอนเพราะดังมาก
ดังมาก
ที่บ้านฉันมีเพลย์ห้าที่บ้านฉันมีกีตาร์ที่บ้านฉันมีแมวด้วยจ้าแต่ว่าไม่มีเธอที่บ้านฉันมี Netflix มีมุมโซฟาสุดชิคมีจอทีวี big big ออกมาได้ไหมอยากเธอจะมามอไซค์จะมาแท็กซี่หรือว่ามา BTS จะมารถเมล์จะมา EV เจอกันที่นี่แล้วไปด้วยกันฟินทุกดอกจะออกมาด้วยกันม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 ันอยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมาเอาติ้งให้ฟิน มาฟินนอกบ้าน
จากสัปดาห์ที่แล้วหนุ่มๆได้ทำภารกิจกันที่ถนนทรงวาดบอกได้เลยว่าแต่ละคนตั้งใจกันสุดๆทั้งแกะคำใบ้ตามหาร้านเดินกันที่วุ่นสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่กันที่ถนนทรงวาดเพราะว่าภารกิจยังไม่จบลงครับหนุ่มๆยังคงต้องตามหากันอีก2จุดให้เจอก่อนจะกลับมารวมตัวกันในจุดสุดท้ายทีมไหนจะกลับมาถึงเส้นชัยก่อนไปรอลุ้นกัน
ภารกิจที่2เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วภารกิจที่3คืออะไรครับพี่
จุดงานอาร์ตผนังสูงหนักหลายกิโลเป็นสัตว์ใหญ่อยู่ในป่า
เอ๊ะเหมือนเรา
ช้างหรือเปล่า
ที่เราเดินมาที่เป็น
ใช่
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 ไปเลยไหม
ไปเลย
ไปครับไป
คำใบ้เป็นสัตว์ใหญ่ซะด้วยโอ้โหอยากรู้แล้วว่าจะใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย
นู่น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 
โอ้โห เจอแล้ว
อันนี้ถูกไหม
ผมคิดว่าใช่แล้วแหละ
พอเราเจอแล้วเราก็ต้องทำภารกิจ
ต้องทำท่าทางตามช้างแบบใน
หา
หมายถึงเป็นคู่เหรอ
โอ้โหภารกิจก็ใหญ่สมชื่อจริงๆเอาใจช่วยกันหน่อยครับพวกเรา
เฮ้ยนั่งจริงเหรอเฮ้ยสกปรกเฮ้ยใช่เหรอเอาจริงดิ
ลียกขาอยู่บนพี่พี่ยกขาไว้ข้างล่าง
หนุ่มป๊อปของเราก็เริ่มวางแผนแล้วนะครับว่าจะทำท่ากันยังไงดีส่วนลีก็ทำตามใหญ่เลยครับแหมเชื่อฟังกันดีจริงๆทีมนี้
เลิศพุ่งเหมือนช้างเลย
อ่านไหมครับ อ่านไหม
คนเข้าไปเอ็กซ์ตร้าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้วแดดเลีย
เห็นจากความตั้งใจและพยายามของ4หนุ่มแล้ว ทีมงานต้องยอมให้ผ่านเลยล่ะครับ ทั้งยอมและยอมร้อนแฟนๆก็คิดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
เรามาสู่สถานที่สุดท้ายที่เราต้องไปนะครับคำใบ้ก็คือใช้ดินมาปั้นชิ้นเดียวบนโลกออกแบบเพื่อคุณยกเบาๆวางเบา
ๆน่าจะเป็นพวก feel เครื่องปั้นดินเผาวะ
ถูกต้อง
พี่ครับขออนุญาตนะครับแถวนี้มีเครื่องปั้นดินเผาไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
เอ้า
รีบเดินหากันดีกว่าครับทุกคนครับสุดท้ายแล้วด่านที่3นะน้องป๊อปก็ทำได้ดีมากนะเมื่อกี้น้องป๊อปคือทุ่มเทสุดๆลงไปอยู่กับพื้นเลยนะน้องป๊อปทุ่มเทมาก
แล้วแดดเลียแดดเลีย
ก็ผ่านไปได้อย่างรวดเร็วสุดยอดสุดยอดแต่ตอนนี้เราน่าจะเดินมาถูกทางหรือเปล่า
ตอนนี้หนุ่มๆกำลังเดินไปยังจุดสุดท้ายกันแล้วครับเรียกได้เลยว่าทำเวลากันได้ดีจริงๆครับแต่จะหลงกันหรือเปล่าเนี่ย
เจอหรือยังเจอหรือยัง
น่าเป็นห่วงจริงๆวิ่งหากันที่วุ่นเลยครับตอนนี้ลุ้นตามจริงๆ
เฮ้ย
เดิน
ผมว่าใช่แล้ว
อะไรอะอะไรอะ
ขนมจีบ
นี่น้ำจีบน้ำจีบจีบ
อุ้ยเขินเลย
ไป
ซาลาเปา
กูหลงเปา
อ๋อถึงว่ามาไม่ถึงสักที
อ๋อหลง
เปาไง
ไปต่อเลยยังไงต่อ
ไปถามพี่เขาถามพี่เขาร้านพี่เนี่ยปั้นมาแล้วกว่า 120 ปี ตอนนี้ก็ปั้นอยู่ชอบเขินอายเพราะโดนจีบไม่เว้นวันใช่ไหมครับ
ใช่เหรอเขินอายเขินแล้วเขินอะไรเขายังไม่ได้จีบเลยพี่
ก็จีบสิครับ
นั่นเอาแดงแล้ว
ภารกิจ
ก็คือให้ปั้นซาลาเปาที่สวยที่สุดและนำไปฝากเพื่อน
พี่สอนได้ไหมครับปั้นซาลาเปา
ได้ปั้นให้สวยเหมือนพี่เลยได้ไหม
ร้านขนมจีบไงต้องจีบมันหน่อย
บายเลย
อยากจะเห็นผลงานการปั้นจริงๆครับว่าแต่ละคนนั้นจะ create การปั้นออกมาได้แบบไหนแล้วจะน่ากินหรือเปล่าครับเนี่ย
มีใครเคยปั้นซาลาเปาบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยครับ
เอาแล้วเอาแล้วพี่คนสวยครับช่วยสอนปั้นหน่อยได้ไหมครับ อุ้ยต้องจับจีบด้วย
อ๋อจับตั้งแต่แรก
จับจีบจับจีบอย่างนี้ดูค่อยๆดึงเข้ามาที่จริงมันดูง่ายแต่เขาทำมา100 กว่าปีแล้วไง
หมายถึงว่าพี่เขานะ
ไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมดู
โอ้โหนี่คือเนียนกริบ
โอ้ย
โอ้ยทำเองเหรอ
ทำเอง
ผมทำเสร็จแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเพื่อนเราเนี่ยเลย8คนแล้วเรามี4คนพอดี
ครับ
งั้นเราทำคนละ2ไหม
ได้
แต่บอกเลยว่าแบบเมื่อกี้ของพี่เขาอาจจะแบบจีบแล้วมันธรรมดาเกิน
มันสวยเกินไป
มันต้องมีแบบครีเอทีฟ
เขาชื่อพี่คนสวยอ่ะ
นี่ก็จีบไม่พักเลยนะ
โอ้ดูดีหน้าแดงหมดแล้ว
ลุยเลย
โอ้โหแต่ละคนก็ดูตั้งใจปั้นกันสุดๆนะครับดูอย่างฝั่งกาฟิลตอนนี้ก็เริ่มจับจีบแล้วโอ้โหดูชำนาญสุดๆนะครับเนี่ย
ไหนดูเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับฟิว
ผมเริ่มแล้ว
เริ่มเละแล้ว
ผมเน้นยัดแล้วกัน
อ๋อดึงต่อปึ๊บ
โอ้ยพาเวลยังไงครับเนี่ยการปั้นของคุณดูมันเหนือกว่าที่คิดเลยนะครับเนี่ย
นี่เสร็จแล้วทุกคน
จริงเหรอ
ลูกกลมๆ
ครีเอทีฟมาก
ถ้าอันเนี้ยนะผมขยำทีเดียวไปละ
ขนมจีบนี่อ่ะจีบแล้วของผมกลายเป็นเกี๊ยวแล้วเรียบร้อย
นี่
โอ้ยไม่ได้อ่ะโอ้ยไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะเดี๋ยวผมจ่ายเงินให้ สงสารนะ
ได้นี่ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวกาฟิลอย่าเพิ่งนอยไปสิครับโอ้โอโอเอาเบนซ์มาปลอบใหญ่เลยอ่ะค่อยๆปั้นไปนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกเนอะเนอะนะ
เป็นไงผมได้นะนี่ผมเป็นเกี๊ยวนะเกี๊ยวซ่านะ
ทรงแบบวงลีเหรอ
โอเคคนสวยจ้าคนสวยจีบจีบจีบ
ส่วนฝั่งพูพาเวลครับก็ขยันปั้นเป็นรูปแปลกๆกันจริงๆคู่นี้โอ้ยเอากับเขาสิครับเนี่ย
เฮ้ยคุณทำเนี่ยอย่าลืมทาแป้ง
โอเคยังไงนะเฮ้ย เอาน่ารัก
โอเคใช้ไม่ได้นะถุง
อันนี้ให้ใครนี่ให้ใคร
ใครจะเอาอันนี้ ถามว่าใครจะเอาดีกว่า
เลือกไม่ถูกเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
คุณมีทรงอะไรกันบ้างเนี่ย
ทรงอะไรไม่รู้แต่ทรงวาดแน่นอน
ของผมก็ธรรมดาครับกิจกรรมที่ไม่เหมาะกับผู้ชาย ทรงขยำ
ทรงขยำ
ของผมนี่ตักจีนะคุณรู้จักสควิดเกม
นี่
นี่
กำลังมาเลย
ปลานะปลาลงพื้นเลย
ได้อยู่ได้อยู่
นี่
ได้อยู่ของผมมาแนวแหวกมาเป็นทรงกะหรี่ปั๊บอันนี้เป็นทรงโมจินครสวรรค์
ได้อยู่
ต้องนึ่งกี่นาทีฮะ
ต้องนึ่งกี่นาทีครับ
20 นาที
มาครับมาครับ
โอเค
เราจะนึ่งแล้ว
เราเป็นคนทำแล้วเรายังขาดการกินอยู่
เอาก็จริงมาถึงร้านยังไม่ได้กินเลย
เราต้องไปชิมของพี่เขาสักหน่อยแล้วมาพิสูจน์ว่าของใครอร่อยกว่ากัน ไป
โอเคไปเลือกดีกว่า
กินกันดีกว่า
เรามาเลือกกันไหมไส้อะไรรูปแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วเราไม่รู้ไง
เราไม่รู้เลย
ถามพี่เขา
พี่ครับไส้นี้
สีไหนคือไส้อะไรมั้งเนี่ย
หมูสับไข่
หมูสับไข่
เค็ม
อันนี้นะ
อันนี้ละฮะหมูแดงบาร์บีคิว
แล้วเนี้ยโอ้
ไส้หวานนะ
ถั่วหวาน
หวาน
คุณเอาอะไร
เอาให้หมดดิ
ผมเอาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งไหมอย่างละหนึ่ง
ได้กินดิกินดิ
กิน
กิน
เอาดิ
หลังจากทำมาเหนื่อยๆนะครับก็มากินให้หนำใจเป็นรางวัลให้กับตัวเองสักหน่อยอะเนอะแต่ดูจากการกินของแต่ละคนแล้วโอ้น่าจะอร่อยจริงๆนะครับเนี่ย
ดีครับ
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ ร้านต่อไปเลย
คุณได้จบแล้วเหรอ
ร้านสุดท้ายครับตั้งอยู่บนทรงวาดกินแล้วเหมือนอยู่แคนาดาน้ำซอสเป็นจุดเด่น
อยู่แถวนี้แต่กินแล้วเหมือนแคนาดานี่คือยังไง
ไปขวาร้ายซ้ายดีไป
ไป
ไปขวามันร้ายนี่
ซ้าย
ซ้าย
ก็พูดอยู่ซ้ายดี
ซ้ายดีไปขวาเลยนะ
ใครนำอ่ะใครนำมันก็ไปตามหมดอ่ะ
ไปเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนเราจะไปเราลองถามคุณแม่ไหม
ลองถาม
เผื่อคุณแม่จะรู้
ขอคำใบ้
นี่ครับวัดใหญ่
วัดใหญ่วัดหลวง มีแม่ชีใจดี ขอสิ่งไหนสมปรารถนา ขอโชค ขอลาภท่านว่าดีคืออยู่แถวๆนี้ไหมครับ
ต้องวัดเกาะอะค่ะ
วัดเกาะ
เดินตรงไปอยู่ซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
อีกที่หนึ่งครับแม่ ตั้งอยู่ใกล้น้ำคนแวะมาไหว้มาขอพร เรื่องงานว่าดีขอเรื่องบุตรท่านว่าได้ ไม่มั่นใจ
โอเคครับ เราต้องสับหน่อย เราทำเวลาหน่อย
มาดูทีมสายบุญกันบ้างครับ ตอนนี้ได้แหล่งข้อมูลคำใบ้เพิ่มเติมนะครับมาจากคุณป้าแล้ว แบบนี้โอ้โหก็พุ่งไปยังจุดหมายกันต่อไปได้แบบสบายๆเลยละครับเนี่ย
นี่ใกล้ตรุษจีนแล้วดูคน
แถวนี้คนถ่ายรูปกันเต็มเลย
ถ่ายรูปกันเป็น street art
ใช่ street art เยอะมาก
อากาศเย็นๆไงมันก็เดินเพลินอยู่นะครับ
นี่ก็เป็นบ้านเก่าตึกเก่าอะไรเงี้ย
ตึกเก่าแต่เขาก็ renovate ใหม่เนาะแบบเป็นสถานที่สุดชิค
อย่ามัวแต่เดินชมวิวบรรยากาศข้างทางกันอยู่นะครับทีนี้ต้องเร่งทำเวลากันด้วยละครับ ทีมเราอ่ะยังเหลืออีก 2 จุดเลยนะ
หอมอ่ะ
หอมจริง
หอมมากหอมมาก
หิวหิวครับ
ได้แต่ดมอะครับ เดินไปเดินกลับอะครับไม่ได้
หิวครับสายลับ
ยังไม่ได้ริมรสเหมือนกันครับ
อยากกินขนมครับพี่
นี่ไง กูหลงเปาเอาซะหน่อย
ซาเปาเอาคนละลูกไหมหรือว่า
คนละลูก
คนละลูก
เชียร์
จน
เฮ้
ไอสายกินก็ได้กินอย่างเดียวไม่ได้บุญเราได้บุญได้กิน
ด้วย ร้อนๆคือข้างหลังนี่คือรีบแล้วเร่งแล้วเราเหมือนแบบไม่แคร์เวลา
น่ากินมาก
โอ้โห ฮบไม่ไหวแล้วฮะคู่นี้มีป้งมีป้อนขนมจีบหวานร้อยไปแล้วมั้งเนี่ย ฮบ
Go let's go
เอาแวะถามก่อนพี่ ถามก่อน
ยังไง
ไอ้ร้านตั้งอยู่บนทรงวาดกินแล้วเหมือนอยู่แคนาดาน้ำซอสเป็นอยู่เด่นมันอยู่ไหนพี่ช่วยบอก
ร้านนี้แหละครับร้านนี้แหละครับ
เฮ้ยร้านนี้แหละ
ที่พูดเป็นเล่น
แค่นั้นเนี่ย
ร้านนี้ชื่อ Bad Poutine ครับผม
Bad
Bad Poutine like bad guy
เออ yeah bad
ก็คือร้านนี้แหละ
ใช่ร้านนี้แหละครับ
ผม
ร้านนี้แหละทุกคน
ภารกิจของร้านนี้ก็คือช่วยกันขายเมนูชื่อดังของร้านหนึ่งเมนูให้กับนักท่องเที่ยว
เมนูชื่อดังเมนูชื่อดังครับพี่
จะมีตัวหนึ่งครับเป็น poutine หน้าเบคอนครับ
Poutine หน้าเบคอนต้องบอกเลยนะ poutine เป็นอาหารที่ดังมากในแคนาดานะ
จริงป่ะ
เขา original มาจากคูเบกมันจะมีเฟรนช์ฟรายมี cheese curd แล้วก็จะใส่ซอสเกรวี่และที่ไทยเนี่ยเขาจะทำเป็นแบบมีหน้าเบคอนใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยคุณเทพเกิน
เหมาะสม
ขายให้ผมดีกว่างั้นขายให้ผม
อยากกินเลย
อยากกินเหรอไม่ต้องขายให้คนอื่นแล้ว
เดี๋ยวเราต้องหาเลยหาเที่ยวมีไหมเนี่ยวันนี้มีใครอยากซื้อไหมเนี่ย
Hello hello
Welcome welcome
Hello, have room, have protein.
Have room, have protein เบคอน
เฮ้ยนี่
ไหนไหนไหน
Hello.
เฮ้ย
Where you from? Where you from?
I'm from Taiwan.
From Taiwan. Are you interested in buying some poutine? Wanna try? It's a Canadian dish.
Okay.
Oh, okay.
Come on, come on, come on.
เราหาลูกค้าให้คุณได้แล้ว
มาแล้วครับคนแรก
Welcome, welcome.
So we have popular dish here, poutine. You wanna try some bacon? เอาเบคอนได้ไหมพี่
ได้ครับผม
เบคอนเบคอน
Okay. Okay. One please, one please. How much is it?
180.
180.
180.
You have money? I can pay for you.
โอ้
สุดยอดเปล่า
Oh, you have, you have.
Yes. เขาเตรียมมาแล้ว
โอ้
ไม่ต้องทอนครับ
เงินเขาเฮ้ยโอ้
Yes, come, come
มาแล้วโอ้โหน่ากินนะเนี่ย
ของเขาของเขา
เอายกให้เลยยกให้เลย
Enjoy. You wanna try?
Try, try. Taste it.
Yeah. This is gravy sauce and French fry and some cheese curd. Okay. Small bite. Crispy?
โอ้
เขาบอกว่า good เราทำคะแนนได้แล้วนะ
Mission สำเร็จ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย see you.
See you.
อุ๊ยมันน่ารักมากเลยอะ
น่ารักน่ารัก
เราสั่งกันเองหนึ่งสั่งกันเองมั้ยนอกจากเบคอนเนี่ยเรามี signature อะไรไหมมี pulled pork ไหม
มีครับผม
pulled pork หมูฉีกหมูฉีกผัดซอส
จัด
เอามาเลยครับ
ได้
เลยฮะเอ๊มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้เป็น pulled pork ซอสเกรวี่แล้วก็มี cheese curd
ลองกันเลยลองกันเลย
แจกอาวุธแจกอาวุธ
เอาแจกอาวุธแจกอาวุธ อันนี้ไม่ใช่หมูเด้งนะ
มามามา
ถ้าหมูเด้ง
แดง
หมูเด้งได้ไง
หมูเด้ง
อ่ะผมลองก่อนแล้วกันผมไม่รอแล้วนี่นะครับ ชิ้นนี้คือเด็ด
เป็นไง
อร่อยนะ ผมว่าสั่งเมนูเนี้ยไปให้เพื่อนๆที่เหลือดีกว่า
ผมเพื่อนเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวผมสั่งให้
หนุ่มๆทีมนี้ปิดการขายได้ไวมากครับ แถมยังได้กินเมนูอร่อยๆแบบนี้อีก โอ้โหเห็นแล้วอิจฉาจริงๆ ดูจากการกินของแต่ละคนแล้วคงจะชอบมากๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ใครมาเที่ยวย่านนี้ก็ต้องแวะมาลองกินตามหนุ่มๆกันดูนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเจอใครวะ
ไอ้นั่นมันสายกินนี่หว่า
เออยืนทำอะไรอ่ะ
ได้กินอย่างเดียวเหรอ นี่ได้บุญได้กินด้วย
ทำบุญได้บุญป่ะ
ได้บุญ
ไหนบุญอ่ะ
อยู่บนหัวโอ้ยอะไรเนี่ย
แล้วไม่มีร้าน
ใจเย็นพี่สายใจเย็นใจเย็น
ขนาดทำบุญแล้วดูยังหมองอยู่เลย
เอาอีกอ่ะ
แหม่แหม่แหม่ปะทะกับอีกทีมมา น้ำตาลคงเหมือนจะตกอะเนอะเลยต้องแวะมาเติมความหวานกันหน่อยอะเนอะทีมนี้อะเนอะแต่อย่ามัวแต่ชิลนะครับ จนลืมดูเวลากันเด้อ
ตอนนี้เราไม่สนแล้วเราต้องกินอย่างเดียว
ให้พี่สายคนก็ทำงาน
ตอนนี้ทุกกลุ่มก็ไปถึงที่สุดท้ายกันหมดแล้วจะเป็นกลุ่มเรา
เอาดีๆเอาดีๆจริงไหมเนี่ยพี่
เออ เมื่อกี้เขานั่งพักนั่งรอแล้วนะ
เชิดดิ
เชิดเลย
เชิดเลย
เชิด
ถ้าขอให้ท็อป 10 รักไมเคิลนี่
ในวัดในวาในวัดในวา
ในเอื้อมในเอื้อมไหม
ได้เลยเนี่ยบาปมึงจะได้แล้ว
ชื่อวัดปทุมนะปทุมคงคา
คงคาแปลว่าแม่น้ำ
คุณเดินเลยมาแล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นซื้อให้พี่ฉอดเลย
เฮ้ย
นี่กิน
พี่ฉอดกับพี่เอส
เฮ้ยตามคำใบ้ปะเนี่ย
อะไรนะเพชรฆาตขนตางอน
ไม่ใช่
มาฟินนอกบ้าน